สวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวเราก็กำลังเร่ง ทำงานไฟด้านนี้นะฮะ ระหว่างนี้ก็ให้ชมลูกพี่ ตัดหลังคานะฮะทุกท่าน นะดูลูกพี่หน่อยนะครับผม เรานั้นเป็นดังเรือนอน เออ กินกินสวยไหม
หืม
มีครีมครีมครีมตัวแน่นๆไหม
นี่นี่
ครีมไหม โอเคจัดหน่อยตัวกลมๆ
ตัวนู้นบีบจนปวดมืออะ
เออ เออ แล้วหรอพี่
ฮะ
ได้หรอวะ
ยัง
อ้าว อุตส่าห์ถ่ายเจ้าได้หัน
อะไรมัว
มาแล้วคอยอุตส่าห์ถ่ายเจ้า
เดี๋ยวตอนนั้นไม่ถึง
บ่
เออ
โอเคงั้นก็ กลับมาดูเราทำงานก่อนดีกว่า อุตส่าห์ว่าจะให้ดูลูกพี่ รอรอเท่ๆหน่อย
โอ้เปิดซิงห้องน้ำก่อน เยี่ยวก่อน เยี่ยวออกหรือเปล่า ห้องน้ำใหม่นะ
มาร้อยแล้วไอ้น้องบัฟ
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอนี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ตัวที่ร้อยสายนี่ใส่เลย
นี่เลย
เยส
มา
สองท่อเลย จัดไปเลย
จัดไปดีเดี๋ยว ช่วยหน่อยจัดให้เป็น เด็กก็ต่อเอ้ย
ฮะ
ต่อนะ
ล่าสุด พี่ต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อ ด่วน
อ่ะเลยนี่เดียว นี่นะต่อ ต่อนะ
โอ้ยแปดกับแปด
ซ้ายเลย เดี๋ยว
เจ้า จัดไป
โอเค
พี่เอกก็กำลัง ต่อสายไฟเข้าหากัน
มา เอา ได้ยัง
ครับผมนั่นแหละ เลย
ตรงนี้เมื่อกี้เสร็จแล้วเสร็จเลยยึดตรงนั้นเลยพี่เลยตรงหมายเลขที่เขียนที่เขียนไว้อ่ะ
ยิงเลยใช่ไหม ยิงเลยเนาะ
นั่นแหละสวยเลย
อ่ะ
โอ้ยอีกห้าวิก็พอแล้ว
ยังไรดาว เป็นยังไรดาว
อีกห้าวิก็พอได้
บาทใส่ต้นกันสิครับ ที่มาเคลียร์ไอ้ราคาตัวตีเพียงเพียงเพียงนี่ทีนะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วให้มันรู้เรื่องไปเลยพี่
ให้มันจบไปงานในงานสุดท้ายผมมันนี่
หืม
ว่าตัวปวดหัวแล้ว
เอา
ขึ้นไป คุณพ่อขึ้นไป
ล่าสุดต้องขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ใส่แล้วตามเลย เดี๋ยวเอาสติก่อน
คอนตี้ไปเลยคอนตี้
เออศูนย์อะลาเบก
อยู่อยู่ภูพาน
จบแล้ว
เราได้พบกัน เดี๋ยว
สวยเลย
ยาวเลยบอก
อืมตัวนี้ตกแล้วมันลองตัวนี้แหละ
ฮะ
ไป
ลองตลาด ติดนี่เลย
เดี๋ยวตัวนี้ อืม อืมอืม อืม
เดี๋ยวตัดแผ่นที่มันยื่นออกมานะ ที่มันตีผมว่างผมว่างผมว่างอะไร ทีนี้มันเกี่ยวกัน
อืม สวย อ๋อข้างบนนี้ต้องผ่าด้วยใช่ไหม ผ่าสองจุดหรือเปล่า
ตรงไหน
ข้างบน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ข้างๆเลยใช่ไหม
นี่แหละข้างฟัง ยิงเลยทีนี้
ฮะ
นี่เลยหนึ่งตัว สองตัว
ตัว โอเค เดี๋ยวเอาไอ้นั่นก่อน
มันมีก้ามปูอยู่นะ
มีอยู่นะ
ที่เห็นอยู่ใช้เลย
เอาไหม ใช้เป็นกามปูเลยเนาะ
อืม ต่อเนื่อง งานเดินต่อเนื่องนะทุกท่านนะฮะตอนนี้ก็ พี่บ่าวกับคุณพ่อก็จะทำการ ขึ้นไปตัดหลังคานะฮะในส่วนที่มันยื่นออกมาไม่สวยนะครับแล้วก็ที่มันดังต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 ังนะตอนนี้พี่บ่าวก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับจะขึ้นไปจัดการนะครับก็ให้มันเรียบร้อย ส่วนนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะลุย เคลียร์ไฟนะ ขยับเข้ามานะครับใกล้เข้าสู่ความเป็นจริงแล้วนะทุกท่านนะตอนนี้กัปตันก็กำลังเลือกน็อตเพื่อที่จะยิงตัวยึดท่อแนวลงมาด้านนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะ หลังจากนี้ก็ จบนะฮะจุดนี้จบแล้วนะครับก็เหลือแค่ว่าด้านในด้านในนิดเดียวที่จะเข้าตู้คอน sumer เนาะโอเคฮะทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ